นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับเช้านี้อยู่ที่ ครัวของผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับในหมู่บ้านบ้านแงนนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะอยู่ในประมาณ6 โมงพอดีนะครับเราจะ เอาข้าวเหลืองเนื้อไก่ไปกินที่ในนานะ ตอนนี้กำลังตักเนื้อไก่ เพื่อจะไปทำเป็น หวานต้นกล้านะครับ วันนี้พระเอกของผม กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์ไปนะหรือว่าจะเดินไปในทุ่งนา ไปไงขิงกี่ครับวะ
ไปกลับอะไรกัน
หาบกับ ผมโมหาบแล้วเนาะ มือฉันมาใส่ละ
ลงใส่เนี่ยแบบเอาใส่ไว้
ผ้าห่มมั้
มือก้อง
ผ้าห่มอ่ะ
เอาของ
อ๋อต้องเอาตองวางข้างล่างขั้นไว้ก่อน
เอาผมก็
ยกใส่ยกใส่มา ไปแล้วครับ โอ้ยอันนี้ใส่ตั้งเหนือไง
หวานเนี่ย
เออ เอาไม่ใส่ ไม่แบกไม่ควาน เรียบร้อยครับไปเลย <laughs> เอ้ยผมโมหาไปว่าโมฮีนะมั้ง
ไอ้ดอนมหากะ
โอ้โหโม เรียบร้อยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีนะครับในตอนเช้านะครับ ขอบอกกับเชื่อมยาอันตักตาตักทีก็ ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> ไปเลยท่านั้น หมอเมื่อปะนั้น เป็นเงินเวียกเออผมหมอหมอเลยนักไอ้นักวะ อ๋อไม่หนักนะครับแต่ผมแบกไม่ค่อยเป็นนะถ้าแบกถ้าไม่คอนตุด น้ำแกงจะออกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจมาตลอดนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่ที่ ว่านสาวงามอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเป็นตอบเขายังวะ นี่ครับไก่ชน <laughs> ไก่ชนหางยาวไก่ป่าหรือเปล่า นี่ครับบ้านโบราณสวยงามตามท้องเหลืองนะครับ บรรยากาศนี้ก็สุดยอดไปเลย โอ้ยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะเช้ามากนะครับวันนี้ครับ เราไปนากันนะครับไปทำนา ไปทำเป็นตะกร้าก่อน แล้วค่อยไปเกี่ยวข้าว <laughs> ของข้าวกับสาว <laughs> อยากยากอะ โอ้แอนนั่นยังอ่ะตื้อตื้อขึ้นมาขึ้น เนี่ยที่อันตัวจิกเตยเนี่ย ยังมีไฟกาเฮเตอร์นั่น นู้นกับที่ลุงสั่งมาว่านั่นน่ะ แต่ต้องคนตั้งอะไรนะการนี่เตี้ยเนาะ จัดไปนะครับเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะครับสู้ๆนะครับเบาๆ <laughs> นี่คือไปทำตะกร้านะครับ นาที่บ้านผมไปช่วยแม่เอง โอ้โหมีไก่ป่าด้วยนะ
ตอนที่อะไรเนาะ
เป็นจังในบรรยากาศยิ้มแจ่มใสนะครับ สำหรับบรรยากาศตอนเช้าที่หมู่บ้านผมนะดู ต้นกล้าที่ออก ที่ในนานะสวยงามนะครับสีเขียว Welcome to our farm view in the เชียงตุง Today is Monday, especially ไม่เท่าแอนจะไปไหนไม่รู้ แอนพันรำจะมาช่วย แบกเข้าหรือเปล่า กาที่ได้ มึงจำที่กาที่ไหน ที่น้ำห้องที่ไหน ชุมเมากินนั่นชุมเมาเอานั่นน่ะ อันเมาเฮ็ดนั่นน่ะ
เอออัน
อ๋อไอ้ลูกกู
<laughs> ก็ยังพอดีครับ
<coughs> บ่แอนยอง อะไรก็บอกว่าเนี่ยอากาศเนี่ย <laughs> กาเขาจะน้อยกว่าหมดนี่ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับดูนาไปเรื่อยๆ ไปกินข้าวด้วยกันนะครับ สุดยอดเลยมีบรรยากาศที่กำลังจะทำ เทคตะกร้านะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เอาหลังที่เราทำตะกร้าก็ทำเป็นสมุดนะครับ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ทำให้เกลี้ยงๆเนี่ย อันนี้หน้าที่ของผู้หญิงนะครับ
ตั้งไอ้เอียนเลียดมือไหว้ ทั้งวันก็บ่ค่อยเหย้ากัน ตายหมดตายแล้วแหละ โอ้ย ยาวสามล็อกก็แหละ มาล็อก วัน
ก็ได้ตีนี่
ฮะ คือสนตานนั่นนะ
อยู่เรียวเดิน ถึงเมียนาติดปีเนี่ย เป็นปันเฮียนบุญเนอะ เฮ็ดหน้านำนี่เขาเลี้ยงมัน
น้องบ่าได้ก็เสียว่ะเดี๋ยวนี้
ข่าวอะ
น้องบ่าเดินทางก็เสียหนาเดินทางเนี่ยก็
ก็บ่ได้
เออ ไอ้วุ้นว่าได้ปิกจอมว่ะ <laughs> เว้ย ไอ้ก็ต้านผะเหลืองว่าชุดงำเนาะ <laughs> ก็นั่นนะ ก็ได้กล่าวมีกันใช่ไหม เจอตุ๊บอยู่ เอาลอ ก็บ่ได้กับกองเขามานั่นแหละ
มันก็แค่เจ้าเพียงแค่ มีกับมึงเอา
อยู่จมบัดจมบา
มันก็มี มันก็ใหญ่มีดูอ่อนนะ
ตุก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  ไปสอนข้าวกันครับ เอานี่กันเอาแก้วเลย นายได้กินข้าวอะ นี่เป็นว่างมันจะได้กันไหม ไก่คาลัมเว้ย ไก่คาลัม ไก่คาลัม
มันใหญ่
เออ ว่ามื้อหนังเฮ็ด มื้อหนังเปียกหนึ่งเสียงๆ นี่กว่าตัวมื้อหนังยังเหลือกว่า
เอาละครับ ถึงเวลาที่กำลังจะกินข้าวพอดีนะครับผม
ยังง่ายเป็นนี่ มื้อหนังยังใหญ่ดู
ไปเซียนก่อน เดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seem Hug รักเธอนะครับ เรามายืนอยู่ที่องศาวดี โอ้ ไม่ใช่ <laughs> เชียงตุงนะครับ ในเมือง เราก็มาซื้อเครื่องสำอางนะครับ โอ้ หมดไปเป็น 150,000 แล้วนะ แค่เล็กๆ นะครับ โอ้โห เราไปแกล้งสาวดีกว่าท่านั้น จัดไปนะ ว่าสาวคนไหนจะได้นะ <laughs> ไปเลย โอ้ ไหนที่เมื่อไอ้เสียงดู ปลาไงเขาจะหมดอันนี้นะ อุ้ย ปูนะนะ ปลากระทาย ปลากระทายนะ ปล่อยไว้ว่าปลานี่มันจะกะ ธรรมชาติมัน อ๋อ ค่ะ ยัดน้ำนามันมีในสมมุติเนาะ นี่นะครับ วิถีชีวิตแห่งชาวนานะครับ เรายังอยู่ที่หมู่บ้านกระทายนะ เรากำลังไปงับปลานะ จับปลาในนา เอา คุยกันไปเชิญหน้าเขา หน้าเขา กระโตกกัน กระโตกกันนี่มันห้องนะ อ๋อก็มาจอกใส่ไข่ก็อะไรนี่เป็นน้อยไง อ้าวบนช็อตอันนี้ที่จะบนช็อตอย่างนี้ มี ตีถึงอ่ะตีถึงอ่ะเทียง หาวว่ากะ
Aduh, enak ah.
เอาไปดูในนี่ก่อนโอ้นี่ปูตัวนี้นะด้วย โอ้ไรได้นี่ว่ะนู้ โอ้โหนี่ครับไล่ปลาสลับเบียปลานิน โอ้ตัวใหญ่กันเนี่ยว่ะ โอ้เท่าฝ่ามือเลยนะครับ
ไอ้มาติด
ปลานินปลานิน
ไอ้คนดีมากอ่ะ
มีกับปลาน้อยหมด
ปูใหญ่กว่านั้น
ปูหม้อได้
ปูมีไข่
ไปมึงอ่ะ
ติดถึงอ่ะติดถึงอ่ะ
อย่างว่าเขาเจอไพ่ เขาเจอไพ่มาเจนี่ ไอ้นายที่เลยใจเออ
เข้าใจเขาจื้อหมดแล้วเนาะ
แล้ว มัน
อะไรมา ไอ้ป้ามา
<laughs>
อู้ โอ้ย ฮะโอ้ยโอ้ย
ยกขึ้นยกขึ้น นู้ปูรู้กันอยู่ตั้งนั้นเนาะ
เอาลูกไงกี่มึงวะ
โอ้ปูมีหลายเดียวเนาะ
กูเนี่ยอยากเลย
โอ้ยมือ
ปานน้อยเลยล่ะ
นี่ก็ไว้
น้ำออกเลยคือกันอะไร
อ๋อแต่มีเนื้อหลายในปูน่ะ
ต้นดิ
<laughs> อาดูชุดลูกกับผับพีๆเลย
กี่หัวแล้วนะ
มือ
โอ้มี
โอ้ยอยู่
ปลาน้อยก็มีจ้ะ
ปลาน้อยเลยไม่ไร
โอ้นู้ ปลาขีดแดง
ปลาลงเลย ปลาลงดึงหันดึงเสียกัน
ปลาลงก็มีรู้มันในปุ้งอะไรชงตัวใหญ่เหรอ เอาปุ้งมาแซ่ มันเนียมเดี๋ยวแล้ว <laughs> เด็กไอ้
โอ้ไงคิโล
โอ้หลายๆหลายๆนี่ดิ ปลาตุ๊กเกียมดีกันเนาะ
เฮ้ย ถามด้วยเลย
<laughs> เจ้าปลาหน่อยเนาะ
เอาลงมันไป
เอามาใส่มาใส่เอามุ้งมาใส่
ช่วยทั้งนั้น
<laughs> ช่วยยังไงเนี่ย
ใส่เอาเลยนี่ ใส่ยิ่งนี่
ไหน
ใส่ยิงก็ช่วยอ่ะ
โอ้
ตอนนี้เนาะเออ
นี่ในปากหาย
เอาลูกจะหวยหมด
โอ้
อารู้ไว้หัวใหญ่รู้
เอา
โอ
ช่วย้นำก็ได้
ช่วยน้ำช่วยน้ำ ป่านนี้หายอ่ะหน่อยหมด
มันเห็นไหลตูมนี่จ้ะตั้งแต่นี่
ปกี่ไปนั่นหมด
มันเหรอ
ช่วยนำพูดเลย
เอารู้ไว้เลย
ไปเอาลงของผู้
ไหวนั่นน่ะอะไรดี <laughs>
คือมันก็เป็นที่นะ
เฮ้ยตะกร้านี่เนาะ
เรียกตุกาวอ่ะ
อ๋อ เอาไปล้างน้ำก่อนนะครับไปรอติดตามชมน้ำช่วงที่พรุ่งนี้จะทำ เผ็ดตะกร้านะครับผม เอาสกิปวะเนี่ย
กุ้งก็เลย
ไปชอบไม่นั่น <laughs> โอ้น้ำตั้งนี่ร้ายเลยเนาะได้เฮ็ดเจ้า เนี่ยเอาตีมันออกอ่ะ อ๋อ เอาไปเราไปดูนะครับว่ามีปลาเยอะหรือเปล่านะ
ขอกินเอาเจ้าเด้อ น้ำใช้
ตัวใหญ่มากปลานิล <laughs> เอาตัวนี้พอกินนี่ใหญ่นี่
ใช่อ่ะโอ้ โหวันนั้นมีโร
เจออะไรมาหลายเหรอ
ใจ มึงเอาน้ำใส่ปุ้งนี่
อาลู บาตีเลี้ยง
เอานี่ใส่นี่
บาหน่วยบ่มีคือยิงเดียวยาว
ช้างเอาก็เออ
เนี่ย
เลยว่า
เมื่อเต็มหิงนี่ปลาหน่อย ฮ่าฮ่า
ไอ้นี่
<laughs> มีคนมาเก็บมันเหนือเลยนะ <laughs> คนมาเก็บปลาเหนือเนี่ย ใส่ปุ้ง
ปุ้งปลาลงน้ำใดกันอะไรอะหกใดชุน
กำนี้มันไหลมัน
หก
ปลาไม่ได้ว่าหายถึงอันเนี้ยอ๋อปลาเนี่ยปลาไทยอ่ะ
ปลาไทยเออ
มันเนี่ยมันเคมีเนี่ย
ใจอะไข่จี้อะ
โอ้ลูกหวย
ป๊อดมีแต่หอย
หอยอาโลเป็นหอยจึงเปื้อไต
หอยกับหมาว่ะเอาใช่
เอาเสียหอยเอาช่างเอามัด
ปลานิ่นมีตัวเนี่ยตัวลงเนี่ย
อืม
ปลานิ่นตัวลงใน2-3ตัว
ปลูกเนื้อนี่เป็นน้ำอะปลูกเนื้อนี่หอยอ่ะ
<laughs> หอยเก็บไว้อะไรนี่
ใช่ มันมาชัว ก็มาใส่หิงน้อยนี่มึงเอามาใส่นี่ก็ได้เยอะมึงเอาน้ำใส่นี่เอาใส่ไอ้ปุ้งนี่
นี่อะไร
ให้ก็ได้ว่า
บอกว่าฝึก
เนี่ยก็เลยขุดกันเลยย่างอะไรเป็นกระยากันเนี่ย
เออไปออก มันร้อนดู
สาระอย่างเงี้ย ใส่ถึงนิ้วนี้ก็เลย
ใส่หลายอะอร่อยหิงกับบอกจัด
<laughs>
สุดกันเลย
ใส่น้ำหรอนะใส่น้ำหรอ
เอาหญ้าออกไปแล้ว <laughs>
มีพวกตัวนี้มัน
แต่คราวนี้ก็พี่ไปเพราะว่าเดี๋ยวไม่อื้อทันก็ไปเด้
เนี่ยหลายปีกันเนาะนี่พวกนี้ที่นี่ไต
เนี่ยได้แค่ตัว
ไตนี่เมียติกาจิกจีเขาจื้อนะเนาะ
เจีก็เจีไป
นี่ก็จืดก็ได้คนไหนมันผักเลย เอาหลงหลายๆนี่วันหน่อยนะ
นี่ว่านหัวเต้นะ
ไม่ได้
ก็ดูไปกัดข้างทางเลยวิวสวยมากนะครับ
เนื้อหลาย ใจมันเราก็
ทุ่งนาแล้วก็มีวัว
จาม
โคตรช่วงนี้เจอละ
ก็ ถ้ามันเต้าเขาปลูกใส่ไม่ว่าด้วย
ได้อ่ะ หลุมตาเขาทำมากลางลูก
เออมือเดียวเดี๋ยวนั่นอีกอ่ะ
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวนี้แกมันมีคนดีจ้อมเร็ว
จากแค่ใช่เลยเนาะ
<laughs> ใจนี่
มันอะไรไม่รู้
ปล่อยเนี่ยมีทางอ่ะยังว่าปล่อยเป็นดิ่งนึกไก่เนื้อที่บ้านเนี่ยง่ายดีกะ
ไหน โอ้ลองอ่ะ
ทางอินกันกามือได้บู
ลงเออลงอ่ะเนาะ
โอ้ทางนี้
ลองเอา
ไว้
กันกา
ทางอินกันกา
อ๋อ
ไอ้กันเลย
กินกันเนาะ
เขา
มาเร็วกันเลยยังไง
ออกเงินเปลี่ยนหรอก
เดินติดออกขึ้นอยู่
เลยเดินเจี๊ยดอันนี้
เดินที่มานี่จริงอ่ะ
เลยนี่มาเนาะ โอ้โห
เดินนี่เดินจริงแล้ว เดินเจ็ดออก
กระลักเนื้อถึงเนื้อใช่ไหม เนี่ยชุดเดียวเดียวลักเนี่ย
เก้า
เอาที่มันเจ้าเนี่ย
เนื้อว่ะ หมาใหญ่เขามีเนื้อว่ะ
อ๋อ
ก
<laughs>
ตั้งเหนือตั้งว่ะ
อ๋อ
ก็เลยตั้งผูกเหนือตั้ง
ได้บุกเนื้อตั้งไงเนี่ยทุกๆ บอกว่าพี่ บอกว่า
โอ้หิงห่างเนาะ มีตัวจำ
เขาเปิดมันได้ก็เปิดมันก็อย่างนี้
เดี๋ยวนะ
โอเค
ไปไง
บ่มือมันเอาเขาปลูกก็สู้ซ้ำ
ก่อนนะ
<laughs>
ผมมานาผมใจอยู่
ใน
โอเคสุดยอดนะครับการเดินทางวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อวันงานเลยนะครับ